พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการแนะนำมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาด นั่นก็คือรุ่น ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ Sport Adventure สอง สูบเรียง ขนาด ห้าร้อย ซีซี ที่หลายคนเฝ้ารอคอยอยู่ในขณะนี้ โฉมใหม่ของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดนะครับ ชิวบังลมหน้าปรับสูงขึ้นอีก สิบ เซนติเมตร การเบรกหน้าปรับระดับได้นะครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์ Sport Adventure ที่หลายคนนั้นเฝ้ารอคอยอย่างมาก เพราะว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ รถขาดตลาดหมดรุ่นนะครับ รุ่นใหม่กำลังเข้ามาแทนที่ Honda รีบเปิดตัววางจำหน่ายอย่างเป็นทางการวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมา ด้วยราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาท แพงกว่ารุ่นเดิมเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ มีทั้งหมด สี่ สีให้เลือกใช้กันนะครับ และนี่ก็คือรุ่นแรกนะครับใน สาม รุ่นของตระกูล ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ที่มีการเปิดตัวก่อนใคร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปครับ